เป็นความรู้สึกของคนในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะคะคุณผู้ชมที่มีต่อหลายๆภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลไทยก็ดีไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาก็ดี
ฝั่งไทยไม่ใช่แค่ทหารแล้วครับคุณผู้ชม ชาวบ้านสระแก้วแม่งลุกฮือกันทั้งตำบล บุกไปประชิดชายแดนบ้านหนองจาน เพราะทนไม่ไหวที่เมื่อวานไอ้พวกเขมรแม่งมาป่วนทหารไทย เสียงตะโกนดังสนั่น มึงอยากลองของเหรอ ถ้าทหารกูแตะมึงไม่ได้ งั้นเจอชาวบ้านกูแทงก็แล้วกัน แค้นจัดครับ ชาวบ้านประกาศลั่น ชาวบ้านต้องเจอกับชาวบ้าน มึงมารื้อรั้ว มึงมาด่าทหารกู งั้นเจอกันตรงๆเลยสิวะ แม่งไม่ใช่แค่ทหารแล้วนะ ที่รอรับอยู่ แต่เป็นคนไทยทั้งชายแดนที่พร้อมจะลุกขึ้นปกป้องบ้านกูเอง แล้วรัฐบาลไทยล่ะ ยังนั่งแดกกาแฟอยู่กรุงเทพ ทนให้ชาวบ้านออกหน้าแทนเหรอวะ คือถามจริง ๆ รัฐบาลทำเหี้ยอะไรอยู่ ปล่อยจนชาวบ้านต้องแบกชาติเองแล้วนะ เดือดครับคุณผู้ชม วันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเขมรเหิมเกริม แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรีคนไทยที่ไม่ยอมให้ใครมาหยามแผ่นดินกู